สวัสดีค่ะ พบกับ 每日中文词林 ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวัฒน์มีโชค Mahuizhen ค่ะ อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะนิดมีคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของกีฬานะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่วงการกีฬาขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของการแข่งขันค่ะคำว่าการแข่งขันนะคะ ในภาษาจีนเราจะพูดว่าปีไส้ ปีไส้ และถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงการแข่งขันปั่นจักรยานที่เขากำลังฮิตกันในตอนนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่า自行车比赛自行车比赛自行车นะคะ เราเคยได้เรียนคำนี้กันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่าจักรยานนั่นเองค่ะ ส่วน比赛ก็คือการแข่งขันนะคะ自行车比赛การแข่งขันปั่นจักรยานค่ะ และสำหรับประโยคที่นิดนำมายกตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือ他常常参加自行车比赛。他常常参加自行车比赛。他แปลว่าเขานะคะ常常ก็คือบ่อยๆค่ะ参加แปลว่าเข้าร่วมนะคะ自行车ก็คือจักรยาน และ比赛ก็คือการแข่งขันนั่นเองค่ะ他常常参加自行车比赛เขามักจะเข้าร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานอยู่บ่อยๆ นั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน